งกูเมื่อกี้ กูไม่อยู่ข้างใต้นั่นไงไอ้เหี้ยเลย
กูว่า
ไอ้สัตว์กวนตีน
อ้าวเฮ้ยมันมาจากทางไหนกันแน่เนี่ย
ตรงใต้ตีนเลยเมื่อกี้แม่ง เอาตกใจกูตกใจกูโทษที
มันยิงขึ้นมา
มาแล้วกันนะ เฮ้ยล่วง เฮ้ย แสกหน้ากูเลยนะเมย ฝั่งเราก็เก่งนะเนี่ยมีตัว
อ้าแม่งเอ้ยฟาร์มัส
ฟาราลาเลต ฟาราลาเลต ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะโอ้ยเหี้ยสไนแม่นจังว่าฝั่งนู้นนะ กลัวตรงกระเช้าอะ
ย้ายเราใช้สไนมั่งไหมล่ะ
ไม่ต้อง <laughs> เก่งเหรอเก่งเหรอ ถ้าเก่งก็เล่นเล่นไปเลย
อ้าวเฮ้ยผมไม่เปลี่ยนใน
เฮ้ยกูได้ยินเสียงปืนว่ะแถวนี้แน่ๆเลย ฟาร์มมวยอะ เนี่ยตรงใต้ตีนกูแน่ๆ
ความมวย
ไอ้เหี้ยใต้เหี้ยสัตว์ นู่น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 ไปไปไปวิ่ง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  go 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 เฮีย
โอ้โหแม่งกัน
ใต้ตีน กูเก่งมากเลยเมื่อกี้ ตายมึงตายมึงไม่รอดโอ
โอ้ยกูเห็นมันแล้วกูเห็นมัน้แล้วตายหาไปใส่เลน
ไอแลนด์ไอแลนด์ ภาษาใต้นี่แลนด์นี่มันแปลว่าอะไรวะ
เฮียบ้านเรานี่แหละ
โอ้ไอแลนด์ไอเหี้ย <laughs> โอเค ศัพท์ใหม่วันนี้ ไอแลนด์
ภาษาใต้วรรณคำกับน้องฟุก
น้องฟุก ไอสัตว์ตาย ลวง
เฮ้ยมันอยู่ในฐานอยู่ในฐาน
ไอเหี้ย เมื่อไหร่มันจะตายวะฮะโอ้ตายละโอเค
นี่ แม่ง
แม่งโคตรเหี้ยมอ่ะ <laughs> ดูแต่ละคนฆ่า
เดือดเลยแม่งดูกูมั่งดิแม่งไม่เจอศัตรูอ้าวมันอยู่บนกระเช้าตัวหนึ่งไปกันเลย
บนกระเช้าเหรอ
กระเช้าอะไร
เดี๋ยวหาก่อน เฮ้ยมันไปแล้วนี่หว่าไปแล้วไอสัตว์เนี่ยแม่งไอ้บน
เฮ้ยแม่งหลังกู
กระเช้าบนกระเช้า
ปุบตูดไว้เลย
เจอน้องฟุกต้อง <laughs> อุดตูดเอ้ยเหี้ยอยู่ไหนวะนู่นนู่นกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอย่ามาเนียนเดี๋ยวกูไปฆ่ามึงทีหลัง
โหทำไมกูหาไม่เจอเลยวะ
เดี๋ยวกูไปฆ่ามึงทีหลังเดี๋ยวมึงรอกูก่อนนี่ไงไอ้สัตว์เอ้ยมึงรอกูเลย
กูเห็นอ้าวเฮ้ยอ้าวเจ็บ
กวนตีน
เจ็บ
มากูคราวนี้นี่ก็ได้กูไม่ง้อ ไปละ
ทำไมกูไม่เห็นใครเลยวะ
มันก็เดินทั่วๆแมปคือมันจะอยู่ตรงจุดอับกันนะส่วนใหญ่อะนี่ไงไอสัตว์กูว่าเจออีกแล้วเห็นปะมันจะมองยากมากเลย
ไปไหนกันหมด
อ่ะไอเหี้ยสไนก็เสือกแม่น คือมันจะอยู่ในมุมอับกันส่วนใหญ่
เดี๋ยวเลยทำไมกูยิงไม่โดนวะ
แบบมันจะอับมากเลยจุดอะ
เริ่มจะแค้นแล้วนะ
นี่พกแม่งเลยสัตว์ เริ่มจากกูเบื่อ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ
แต่ไงเราก็ชนะมึงดูแต้มดิสัตว์ห่างกันสักขนาดเฮียเฉียดเฉียดเฉียดไปหนูเฉียดไป ได้แค่เฉียดเท่านั้นแหละสัตว์เอ้ยอุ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 ้ย จะตามกูเปล่า
ไปไหนหมดวะ
นั่นไงยิงกันแล้วยิงกันแล้วเกิดการรอนเกิดขึ้นตาย
รอด้วยรอด้วยโถ่เอ้ย
ไอสัตว์เอ้ยเสือกล่วงไอสัตว์โอ้
ยิงทักทาย
มองไม่เห็นถือมีดอยู่ มันมองเห็นยากมากเลยไอ้ฐานเกมเนี้ยแบบมัน
เออรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นไอ้สัตว์เกือบตายแล้วโผล่หัวมาเรียบร้อยล่วง
มันมาทางนี้ตัวหนึ่ง
มาไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยเย้
ปล่อยเหี้ยนั่นไป อ่ะสไลด์อยู่ ดูดิดูดิ เคลียร์ปะ น่ะกูเห็นฐานเอาอีกแล้ว แม่งไหวนะมึงไหวนะมึงไหวนะมึง ไอ้เหี้ยนี่มึงอ้อย คิด กูละแสบเลย
เอาไว้คิดอยู่แถวนี้
คิดใช่คิด
ที่หมายยังไง
เมื่อไหร่มึงจะจบเนี่ย ไอสัตว์ไอเหี้ยนี่กำลังแหล่เลยยิงล่วงตาย
เหลือเลยคิดแม่ง